เรื่องของวัดพระบาทน้ำพุกันบ้างนะครับเพราะว่าหยิบจับตรงไหนเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาไปทั้งหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำคณะลงไปตรวจนะฮะไปพบศพของผู้ป่วยเอดส์ยี่สิบ
อืม ค่ะ
ศพเลยนะครับที่ถูกดองไว้ในพิพิธภัณฑ์เพื่อโชว์นักท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีอัฐิซุกไว้อีกเพียบเลยแหละครับเล็งจะเอาผิดตามพรบสุสานและฌาปนสถานนะครับนายกองตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ตรวจสถานที่ดูแลผู้ป่วยของวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีโดยเข้าตรวจสถานีชีวาภิบาลของวัดเป็นตึกแรกซึ่งมีผู้ป่วยที่อาการหนักและก็รอการเสียชีวิตอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เตียงครับแต่ผู้ป่วยกลุ่มนี้ไม่ใช่ผู้ป่วยเอดส์หรือว่า เอช ไอ วี แต่อย่างใดจากนั้นครับมาตรวจยังอาคารเมตตาธรรมซึ่งเป็นอาคารที่มีปัญหาเรื่องของสิ่งของที่ทิ้งและก็ความสะอาดภายในตึก จากนั้นคณะได้เข้าตรวจอาคารคนอวดผีหรือว่าตึกดูแลผู้ป่วย เอช ไอ วี หรือว่าผู้ป่วยเอดส์พบว่ามีผู้ป่วยอยู่ประมาณ หกสิบ เตียงซึ่งรับยาถูกต้องจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชครับแล้วก็ยังพบถูก ดองนะฮะเป็นศพของผู้ป่วย เอช ไอ วี ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยถูกดองเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ยี่สิบ ศพเพื่อให้อะไรฮะ คนที่ไปเห็นเนี่ยจะได้ปลงพระภิกษุที่มาดูจะได้ปลงอาบัติได้นะครับเป็นธรรมสังเวชแล้วก็ยังมีภาพถ่ายของหลวงพ่อ อลงกต โดยเบื้องหลังเนี่ยเป็นห่อผ้าสีขาววางทับซ้อนๆๆๆกันเป็นจำนวนมากเลยครับโดยมีข้อความด้านบนระบุว่าเป็นกระดูกของผู้ป่วยเอดส์ซึ่งถูกเก็บไว้นู่นเลยฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบันนาน สามสิบสาม ปีแล้วนะครับซึ่งการลงพื้นที่ของดร.ธนกฤษเนี่ยท่านก็ได้พบกับหลวงพ่ออลงกตด้วยได้เชิญคณะไปพูดคุยที่ใจฟ้าฟาร์มในตำบลนิคมสร้างตนเองจากนั้นครับในกองตรีดร.ธนกฤษเปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่าได้มีโอกาสพบหลวงพ่ออลงกตซึ่งก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรถึงได้พบท่านครั้งแรกที่เจอเนี่ยก็เห็นว่าท่านมีความกังวลเล็กน้อยครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะคุยอะไรบ้างซึ่งก็ได้คุยถึงศาลาธรรมสังเวชที่มีการเก็บศพไว้เพื่อดูเรื่องของสังขารซึ่งเรื่องนี้ฮะอาจจะแพร่เชื้อโรคได้จึงแจ้งให้หลวงพ่อทำการฌาปนกิจศพไปซึ่งท่านก็ยอมรับว่าไม่รู้เรื่องกฎหมายอยากทำเป็นเรื่องของทานบารมีถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ยท่านก็ไม่ขัดครับที่จะดำเนินการที่เรียบร้อยตามที่เลขานุการรัฐมนตรีสาธารณสุขแนะนำว่าต้องฌาปนกิจนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบแล้วนะครับต้องมีการดำเนินคดีกับวัดพระบาทน้ำพุในบางประเด็นแต่ว่าขอสรุปให้ชัดเจนก่อนว่ามีประเด็นอะไรบ้างดูสิฮะสภาพแล้วก็ด้านหลังของหลวงพ่อเนี่ยโครงกระดูกเป็นกระดูกที่ ผู้เสียชีวิตจาก เอช ไอ วี ทั้งนั้นเลยนะฮะเก็บมา สามสิบ กว่าปีครับแล้วก็บางห้องเนี่ยมันสกปรกมันรกรุงรังมันเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อโรคได้นะครับโดยสปสช.ครับจะดูแลเรื่องของสถานที่ต้องพิจารณาว่าวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเข้าข่ายผิดสถานพยาบาลหรือไม่ซึ่งสังคมตั้งข้อสงสัยว่าตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาวัดพระบาทน้ำพุมีชื่อเสียงด้านการดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี และผู้ป่วยเอดส์แต่ไม่เคยมีการขึ้นทะเบียนเป็นสถานพยาบาลทำไมจึงไม่เคยมีการดำเนินการเอาผิดใดๆหากพบว่ามีการรักษาพยาบาลหรือทำผิดวัตถุประสงค์เช่นรับบริจาคแล้วก็บอกว่าจะนำเงินไปรักษาพยาบาลผู้ป่วยแต่ไม่ได้ใช้ตามวัตถุประสงค์เนี่ยก็ถือว่ามีความผิดด้วยนะครับแต่ว่าจะแจ้งอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมเห็นน้ำหยดไหมคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะมันเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคแล้วก็ไอ้วัสดุอะไรที่มันเก็บไว้มันรกรุงรังไปหมดเลยเนี่ยนะฮะเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยกันในเข้าในการเข้าตรวจสอบพื้นที่นะครับส่วนประเด็นของหลวงพ่ออลงกตซึ่งลาออกจากการดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเนี่ยใครจะมาดูแลวัดพระบาทน้ำพุช่วงนี้
อืม ค่ะ
ทางพระครูสุวัฒน์กิติสารเจ้าอาวาสวัดสะมะเกลือเจ้าคณะตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีครับจะเป็นผู้เข้ามาดูแลวัดพระบาทน้ำพุเป็นการชั่วคราวไปก่อนและก็ตั้งคณะกรรมการวัดชุดพิเศษขึ้นมาเข้ามาดูแลตรวจสอบทรัพย์สินของวัดส่วนหนังสือที่เป็นเอกสารสำคัญที่หลวงพ่ออลงกตลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสก็ยังพบพิรุธนะครับเนื่องจากภายในเนื้อหาเนี่ยเป็นคำสั่งที่ออกโดยเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนให้หลวงพ่ออลงกตออกจากตำแหน่งไม่ใช่การสมัครใจลาออกเองของหลวงพ่ออลงกตนะครับ และก็เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมครับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยรายงานเข้ามาเพิ่มเติมบอกว่าหลวงพ่ออลงกตได้เปิดใจหลังลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุถึงสาเหตุการลาออกครับเพราะอยากจะให้สามารถตรวจสอบได้อย่างสบายใจและหากมีเจ้าอาวาสรูปใหม่หลวงพ่อเองก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมครับหลังจากนี้ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นซึ่งสิ่งที่ตามมาหลังจากนี้เนี่ยทำให้ไม่ได้ไปบิณฑบาต หลวงพ่อไม่มีกิจนิมนต์เดิมเนี่ย งาน มาหาหลวงพ่อเนี่ยทุกวันเลยนะครับแต่ว่าหลังจากมีข่าวขึ้นมาสักสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมางานหายหมดเลยนะครับหลวงพ่อไม่ได้ออกบิณฑบาตไม่ได้รับกิจนิมนต์อะไรเลยนะครับก็เลยรู้สึกทุกข์ใจที่ไม่สามารถหาเลี้ยงดูผู้ป่วยทุกคนได้วันนี้ไม่มีเงินสักบาทเดียวในขณะที่วัดมีค่าใช้จ่ายวันละไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สองแสน บาทหลวงพ่อก็บอกว่าพยายามอดทนตั้งมั่นต่อความเมตตาหลวงพ่อก็ขอยืนยันว่าหลวงพ่อยังสู้ยังอยู่ตรงนี้อยู่ครับ